วัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะคะ วันนี้นะคะพิมก็จะมาอัปเดตสกุชชี่ที่เหลือให้นะคะ ทั้งมือหนึ่งแล้วก็มือสองเลยนะสำหรับล็อตนี้ก็จะไม่ได้มีอะไรเข้ามาใหม่นะคะ ไปดูช่องทางการติดต่อนะคะ ไอ ดี ไลน์ นะ แอท สี่ศูนย์สอง คิว เอ ดับเบิลยู ซี เอ็น นะคะ อย่าลืมแอดนะทุกคน แล้วก็สำหรับค่าส่งนะคะ สามสิบ ลทบ สามสิบห้า ems ห้าห้า นะคะ บวกเพิ่มตามน้ำหนักนะ กรณีนะคะ แบบว่าสั่งชิ้นเดียวเนี่ย ก็จะเป็น สามสิบ ห้าสิบ นะคะ ไม่บวกเพิ่มนะ ถ้าสั่งชิ้นเดียวนะคะ ส่งของวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ จะแจ้งนิดนึงนะคะ คือปนเขาหยุดนะคะ เนื่องจากวันเทศกาลนะทุกคน ก็คือเขาจะปิด เป็นวันที่ สิบสองถึงสิบห้า นะคะ พิมก็จะส่งของให้ที ส่งของอีกทีนึงวันที่ สิบหก นะคะ โอเค ก็ไปเริ่มดูกันเลยนะคะ ตัวแรกนะจะเป็นขนมปังนะคะ เป็นของไม่แท้นะคะ น้องจะมีลายเส้นด้วยนะตัวนี้ นี่นะคะจะเป็นลายเส้น อ่า เป็นแบบว่าจางๆนะทุกคน กล้องก็คือไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ <laughs> ขออนุญาตบีบนะคะ เนื้อดีนะคะ นุ่มสโลนะ เหลือสองชิ้นแล้วนะคะ ตัวนี้ราคา เจ็ดบาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็อย่างต่อมาค่ะ จะเป็นน้องคนนี้เลย จะเป็นเค้กปอน นี่นะคะ เป็นของญี่ปุ่นนะ แพ็กเกจมันจะขาดนิดนึงนะคะ นี่ทุกคน ประมาณนี้ เห็นไหม นี่นะคะ ตัวนี้ ยี่สิบห้าบาทนะคะ นี่ เนื้อดีนุ่มสโลนะ แล้วก็อย่างต่อมาค่ะ จะเป็นน้องกล้วยหมีนะคะ มีเป็นสีชมพูแล้วก็สีเหลืองนะ ตัวนี้เป็นของซานคินะคะทุกคน นี่ คือของก็เหลือไม่เยอะแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องรีบมาเปย์กันนะคะทุกคน เดี๋ยวนึงนะหาลายเส้นให้อยู่ อ่า นี่นะคะ จะเป็นลายเส้นของน้อง นี่นะคะ เขียนว่าซานคิอีแลนด์นะ นี่เนาะ ตัวนี้ก็คือสต็อกเยอะมากๆเลยนะคะ สั่งกันเข้ามาได้นะ ราคาชิ้นละ ยี่สิบห้าบาทเท่านั้นนะคะ นี่ สนใจก็แคปภาพไปได้เลยค่ะ แล้วก็อย่างต่อมานะ จะเป็นน้องคนนี้เลยค่ะ เป็นไข่อีสเตอร์นะคะ ของ Bunny Cafe นะ เอ้ย ไม่ใช่ไข่อีสเตอร์ดิทุกคน อ่า ขอเรียกว่าไข่เฉยๆแล้วกันนะ อ่า มีเป็นสีฟ้านะคะ แล้วก็สีชมพูนะ ตัวนี้น่ารักมากๆนะคะ เขาจะเป็นแบบว่าไซส์มินินะคะ มาดูตำหนินะ น้องจะมีตำหนินิดนึงนะทุกคน ไม่นิดอะ สีฟ้าคือไม่นิดเนาะ อ่า มาดูค่ะ ตำหนิจะเป็นรอย crack นะ เดี๋ยวนึงนะ อ่า เป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตรงตัวอีกเนาะ คือสีฟ้าตำหนิเยอะอะทุกคนดูดิ นี่นะตำหนิประมาณนี้เลย แล้วก็สีชมพู สีชมพูตำหนิเขาจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ จะเป็นแค่ตรงโบเลยนี่ ประมาณนี้นะคะ นี่เนาะ ราคาชิ้นละ ห้าสิบห้าบาทนะ ถ้ารับคู่ หนึ่งร้อย บาทค่ะ ต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็นคัพเค้กนะคะ ตัวนี้คือจริงๆเป็นของแท้นะคะ แต่ว่าน้องไม่มีแพ็กเกจมานะคะ ก็เลยจะให้เป็นแพ็กเกจของ I Love Squishy ไปนะคะ คือแบบไซส์ก็คือถือว่าเป็นไซส์จัมโบ้นะ คือแบบใหญ่กว่ามืออีกอะ มันอ้วนมากๆเลยนะทุกคน แนะนำเลย ตัวนี้ก็คือเนื้อดีนุ่ม slow นะ เนื้อแบบนุ่มมากๆนะคะ ตัวนี้ ราคา สามสิบห้าบาทนะ เป็นราคาเซลล์ค่ะ ต่อมานะคะ จะเป็นตัวนี้เลย จะเป็นไอติมหมีนะคะ ของ I Love Squishy นะ ตัวนี้เหลือสองชิ้นแล้วนะคะ เนื้อดีนะคะ ราคา ยี่สิบห้าบาทค่ะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นบันจัมโบ้นะ ของ Wow Sugar Bunny นะคะ นี่ แท็กเขาน่ารักมากๆเลยนะคะ ชิ้นก็แบบใหญ่มากๆนะคะ เนื้อดีนะ ราคาชิ้นละ หกสิบบาทนะ ตัวนี้คือมันจะมีชิ้นหนึ่งนะคะ ที่ไม่มีแพ็กเกจมานะคะ แต่ว่าอย่างอื่นก็ของครบนะ ปกติเลย ก็จะสุ่มๆไปให้นะคะ โอเค ต่อมานะจะเป็น ตัวนี้เลยค่ะ จะเป็นน้องหมาอยู่ในโคนไอติมนะ มีเป็นสีกาแล็กซี่นะคะ แล้วก็สีรุ้งนะ จะมีตำหนินะคะตัวนี้ นี่นะ เวลาแคกตรงนี้นิดหนึ่ง สีกาแล็กก็คือตำหนิน้อยมากนะคะ แล้วก็สีรุ้งประมาณนี้เลย นี่นะ ราคาชิ้นละ เจ็ดสิบบาทนะ ตัวนี้จะเป็นของแบรนด์แวมโป้นะคะ นี่ แพ็กเกจประมาณนี้เลย ราคาชิ้นละ เจ็ดสิบ ค่ะ ต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็นบันพูชินนะคะ ตัวนี้คือแนะนำนะ น้องน่ารักมากนะคะ แล้วก็เนื้อดีด้วยนะ ตัวนี้ จะมีแท็กแล้วก็บอลเชนไปให้นะคะ นี่นะประมาณนี้เลย ขออนุญาตบีบนะ เนื้อแบบสโลว์มากนะคะ ทุกคนแนะนำมากเลยนะตัวนี้ ราคา หกสิบบาทค่ะ ต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็นวิชชี่นะคะ นี่ ตัวนี้จะเป็นแพนด้านะคะ น้องก็จะประมาณนี้เลยนี่เนาะ น่ารักนะคะตัวนี้ ราคา แปดสิบบาทนะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเบเกิลไอบูมนะคะ หรือว่าโดนัทไอบูมนั่นเองนะคะ นี่เนาะ แพ็กเกจเขาจะ ตรงนี้มันจะกาวไม่ค่อยแน่นนะทุกคนนี่ แล้วก็บางบางจุดคือแพ็กเกจเขาก็จะสีซีดๆนะคะ น้องก็จะมีตรงนี้ด้วยนะทุกคนนี่ เป็นรอยแคร็กตรงร่องนิดนึงนะคะ แล้วก็ตรงนี้ นี่นะคะเป็นรอยแคร็ก แล้วก็บางที่ก็คือดูสีเห็นไหม สีเขาเหมือนจะแบบ คือสีมันซีดอะเห็นไหมคน เนี่ยตรงนี้ก็คือชัดเจนนะคะ ประมาณนี้เนาะ ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะ ต่อมานะคะจะเป็นพวกสกูชี่มือสองนะคะ ก็ไปเริ่มดูกันเลยค่ะ มาดูที่ตัวแรกนะคะ อันนี้จะเป็นครีมพับนะคะ เป็นหมีราคุมะนะนี่ มีแท็กด้วยนะคะ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นของแท้หรือเปล่านะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลย น้องก็จะ เนื้อดีนุ่มสโลนะทุกคน หูมันจะขาดนะคะ ก็จะมี แยกแบบนี้ไปให้นะคะนี่ ประมาณนี้เนาะ ตำหนิก็จะเป็นรอยแคร็กค่ะ นี่เนาะ ตำหนิเขาประมาณนี้เลยนะ เนื้อดีนะทุกคนนี่ ตัวนี้นะคะราคาสิบบาทนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นเซตสกูชี่นะคะได้ไปสี่ชิ้นเลยนะเป็นขวดนมนะคะ ไอติมชินนามอนนะ ขนมปังแล้วก็เฮดบันนะคะก็ไปดูตำหนิกันเลยตัวแรกนะคะเป็น ขนมปังเนาะ นี่นะคะ เนื้อดีนะ ก็ขวดนมขวดนมอันนี้เป็นของ I Love Squishy นะคะมีแพ็กเกจให้นะ นี่โน้ตตำหนิประมาณนี้เลย เนื้อเขาก็ดีนะคะ แล้วก็จะเป็นน้องไอติมชินนามอนนะคะโอ้โหน้องก็ขาดแล้วนะจ๊ะนี่ ตำหนิก็คือเยอะเลยแหละนี่นะคะ หูก็ประมาณนี้นะ เอาหัวบีบเล่นกันฟินๆนะคะนี่ หูก็สโลว์เออ แล้วก็จะได้เป็นเฮดบันอีกนะคะ นี่เนาะราคาเพียงห้าบาทเท่านั้นนะคะสำหรับเซตสกูชี่นะคะนี่ได้ไปสี่ชิ้นเลยนี่นะคะ ต่อมานะคะจะเป็นเซตนี้เนาะได้ไปสี่ชิ้นนะคะไปดูตำหนิกันค่ะ ลูกบอลนะคะก็ ประมาณนี้เนาะ มันไม่ค่อยมีตำหนิทุกคน บางแผ่นนะคะสีเขาก็จะดำๆหน่อยเนาะนี่นะประมาณนี้ค่ะ ก็สโลว์ดีนะตัวนี้ ไม่สโลว์แหละทุกคนมันก็สโลว์นิดนึงนะคะนี่ ประมาณนี้ แล้วก็สตรอเบอรี่นะคะ ก็คือแบบ เน่ามากแต่ละชิ้น แล้วก็จะเป็นน้องบางเมลอนค่ะ ตำหนิประมาณนี้เลย นุ่มสโลนะ เซตนี้นะคะ ราคา สิบบาทนะคะได้ไปสี่ชิ้นเนาะ ตกชิ้นละประมาณสองบาทห้าสิบนะทุกคนนี่ ประมาณนี้นะคะไปเล่นกันได้นะ ต่อมานะคะตัวนี้จะเป็น ไม่แน่ใจเขาเรียกว่าอะไรทุกคนเป็นของ เอ แอล อี ดี นะคะ มีแพ็กเกจนะตัวนี้ ตำหนิเป็นรอยคล้ำนะคะแล้วก็เป็นนี่แครกๆตามตัวเลย มีลายเส้นนะคะทุกคนนี่เขียนว่า แอล อี ดี ตรงนี้นะ นี่เนาะประมาณนี้เลยค่ะเนื้อนุ่มสโลว์ค่ะ ตัวนี้ราคายี่สิบห้าบาทนะ แล้วก็ต่อมาค่ะ จะเป็นเซตบันนะคะเป็นบันเพ้นนะ เขาก็แบบ เดี๋ยวตอนนี้พิมพ์จะแกะให้ดูตำหนินะ ราคาสิบบาทนะคะสำหรับเซตบันเนาะดูกันที่ไซส์มีเดียมกันก่อนนะคะ งานก็ประมาณนี้เลยเนาะ นี่ ถ้าเป็นมีเดียมอะมันจะไม่ค่อยมีตำหนิเท่าไหร่นะคะ นี่เนาะแล้วก็นี้จะเป็นกดทับนะคะนิดนึง แต่ว่าเนื้อเขาก็นุ่มสโลว์นี่ค่ะ นี่เนาะประมาณนี้เลย แล้วก็ต่อมาจะเป็นแบบว่าจัมโบ้นะคะตัวนี้จะมีเยอะเลยนี่เนาะ ประมาณนี้นะคะอันนี้เพ้นมาจากบันขาวนะ นี่เนาะ คือไปได้กิบมานะคะก็เลยเอามาเพ้นเนาะ นี่เนื้อดีนะคะ แบบสโลว์เลยแหละนี่ ประมาณนี้เลย ได้ไปสามชิ้นนะคะราคาสิบบาทค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นขนมปังแบบนี้เลย ตัวนี้มีแพ็กเกจให้นะคะตำหนิก็คือโหดมากตัวนี้ แต่ว่าน้องเขาก็ยังมีความสโลว์นะทุกคน นี่เลยนะคะประมาณนี้ตัวนี้ก็คือแบบชิ้นใหญ่มากนะทุกคนเทียบกับแขนให้ดูคือแบบชิ้นใหญ่มาก นี่นะ เนื้อประมาณนี้เลยตัวนี้ราคาสิบบาทเท่านั้นนะคะทุกคนคือสิบบาทอะคือคุ้มมากนะทุกคน นี่เนาะประมาณนี้เลย ต่อมานะคะจะเป็นพายของโอริเกอร์นะคะ มีแพ็กเกจนะตัวนี้ ตำหนิก็คือโหดเหมือนกันนะคะ แต่ละตัวก็คือแบบว่าไม่เบาเลยนะคะตำหนิ นี่เนาะ ด้านหลังก็จะมีลายเส้นตรงนี้นะคะเขียนว่าโอริเกอร์เนาะ เนื้อดีนะเป็นพายนะคะ ตัวนี้ราคาสามสิบบาทนะคะ คือฟินอยู่นะนี่ แล้วก็อย่างต่อมานะคะจะเป็นพวกบันนะคะเป็นบันมีไซส์ medium นะ มาดูแบบแรกค่ะตัวนี้จะเป็นบันของ สกูชี่แกมมี่นะคะนี่ มีเป็นสีชมพูแล้วก็สีฟ้านะคะ ตำหนิเขาแบบพวกบันอะตำหนิน้อยมากเลยนะทุกคน คือแทบจะไม่เห็นด้วยซ้ำอะ มันจะเป็นรอยคล้ายตรงนี้นิดนึงอะแล้วก็สีสติกเกอร์เหมือนว่ามันจะละลายเห็นไหม นี่นะคะ ประมาณนี้เนาะ เป็นรอยแคร็กแบบจิ๊บหนึ่งอะทุกคนคือน้อยมากนะ นี่ราคา สี่สิบ บาทนะคะ แล้วก็ต่อมาเป็นบันบล็อกเกอรี่นะคะ นี่ ตัวนี้ก็คือน่ารักเช่นเดิมนะคะ คือแบบว่าน้องจะเป็นสีแบบ สีเขียวมิ้นท์ๆนะคะ มันไม่ได้เขียวเขียวปีอะทุกคนนี่ เนื้อประมาณนี้เลย ราคา สี่สิบ บาทนะ ตัวนี้ตำหนิเป็นรอยแคร็กข้างหน้านี่ ตำหนิแค่นี้เลยนะคะ น้อยมากนะทุกคน นี่เนาะประมาณนี้ ราคา สี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นเบอร์เกอร์นะคะ ตัวนี้ไม่แน่ใจเป็นของแบรนด์อะไรนะทุกคน เขาจะมีลายเส้นนะคะ แล้วก็มีแพ็กเกจนะ เนื้อหนึบมากทุกคนดูดิ คือฟินแหละ นี่ มานี่นะคะ ตำหนิเขาก็จะเป็นรอยแคร็กนะ นี่เนาะ แล้วก็ตรงนี้เป็นกดทับนะคะ นี่ประมาณนี้เลย ตัวนี้ราคา สี่สิบ บาทนะ แล้วก็ต่อมาค่ะ เป็นขาไก่อีริกนะคะ ตัวนี้ก็คือแรแล้วแหละทุกคนนี่ ตำหนิเขาก็ประมาณนี้นะ คือแบบเมื่อก่อนหากันเยอะมากอะ นี่เนาะ คือฮิตมากทุกคนตัวนี้ เนื้อดีนะคะ นี่เนาะ ข้างบนตรงนี้มันจะขาดนะคะ พิมก็จะ ใส่ถุงแยกไปให้นะคะ นี่เนาะ ก็คือตรงนี้ยังสโลว์นะ จะบอกเลย นี่นะประมาณนี้เลย ตัวนี้ราคา แปดสิบ บาทนะคะ ตำหนิก็ประมาณนี้เลย นี่เนาะ ต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็นไอติมนะคะ เป็นของ Sunny Squishy นะคะ มีลายเส้นอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ตำหนิเขาจะประมาณนี้เลย นี่นะคะ เป็นรอยแคร็กแบบนี้เลยเนาะ เนื้อดีนุ่มสโลว์นะคะ ตัวนี้ราคา หกสิบ บาทนะ มานะคะ ตรงนี้จะเป็นเค้กปอนนะคะ เป็นของอีริกนะ นี่ ตัวนี้ไม่เคยแกะแพ็กเกจออกมาเล่นเลยนะทุกคน ตำหนิเขาก็จะเป็นตามร่องครีมนะคะ แล้วก็สตรอเบอรี่นะคะ เนาะ แล้วก็จะเป็นตรง แบบนี้เลย ตัวนี้คือแบบเนื้อนุ่มมากนะทุกคน แล้วก็โคตรสโลว์ตัวนี้บอกเลย อ่ะ จะบีบให้ดูนะคะ คือแบบเนื้อ slow มากทุกคน คือ slow สุดแล้วอะตัวนี้ นี่นะ slow มากๆนะคะ ราคา เก้าสิบ บาทนะคะ ก็สำหรับสกูชี่ล็อตนี้นะคะ มีประมาณนี้เลยนะทุกคน ใครที่สนใจนะคะ ก็ทักไลน์กันมานะ ไอ ดี ไลน์นะคะ แอท สี่ศูนย์สอง คิว เอ ดับเบิลยู ซี เอ็น นะคะ ฝาก ไอ จี กันด้วยนะคะ ก็จะลงรูปคร่าวๆไว้ให้นะ ประมาณนี้เลย นี่นะคะ นี่เนาะ